ก็จะไม่ได้ คือการปฏิกูลนี่แหละไม่ได้ และแต่ว่าเวลาวางนั่นน่ะไม่ใช่ให้วางจนติดกัน ถ้าวางจนติดกันก็ไม่เห็นความขาด ของไอ้ร่างกาย ที่มันขาดเป็นไม่เป็นสาระนะคะอย่างนั้นน่ะวางให้ห่างกัน ให้ห่างกัน สักเท่าไหร่ เนี่ย ให้ห่างกันเพียงสักนิ้วมือหนึ่ง ให้ห่างห่างกันแต่รูปร่างมีแต่ว่ามันก็ขาดเป็นช่อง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 ให้เห็นนะไอ้สุดความขาด ที่ไม่ต่อกันน่ะ ให้ห่างเพียงสักนิ้วมือหนึ่งเนี่ย แล้วก็ ก็ภาวนาว่า วิจินตกัง วิจินตกังปฏิกูลัง ร้อยคาบพันคาบตราบเท่าอุคหนิมิตและปฏิภาคนิมิตจะบังเกิดอุคหนิมิตในวิจิตตกะกรรมฐานนี้ เห็นอสุภนิมิตปรากฏ ในละแวก ในละแวกในละแวก วางวิถีจิต มีอาการอันขาดในท่ามกลาง เหมือนอสุภนั้นและ พระปฏิภาคนิมิตนั้นปรากฏ เหมือนอสุภมีอวัยวะสมบูรณ์ ไม่ขาดถ้าเวลาปฏิภาคนิมิตแล้วก็ เห็นรูปอสุภนั้นเป็นสมบูรณ์นะ ไม่ใช่ขาดเป็นท่อนๆเหมือนเหมือนอย่างกับ อุคหนิมิต มิได้เป็นช่องเป็นหว่างอย่างอุคหนิมิต นี่ก็จบไปทีนี้ก็ ในวิขายิตกะอสุภนั้น มีข้อ อธิบายว่าให้พระโยคาพจรพิจารณาซากอสุภอันสุนัขเป็นต้นกัดทิ้งยื้อฆ่า แล้วกำหนดจิตบริกรรมภาวนาว่าวิขายิตกังปฏิกูลัง ร้อยคาบพันคาบตราบเท่าอุคหนิมิตและปฏิภาคนิมิตจะบังเกิดอุคหนิมิตในวิขายิตกะนี้ปรากฏเหมือนกับร่างอสุภอันสัตว์กัดกินแปลว่าเหมือนกับอสุภเดิม เลี้ยงอยู่กัดกินกลิ้งอยู่ในที่นั้นๆและปฏิภาคนิมิตนั้นปรากฏบริบูรณ์ สิ้นทั้งร่างกายปรากฏเป็นที่สัตว์กัดกินนั้นหาไม่ได้ นี่ก็จบไปอสุภหนึ่ง ในวิขิตกะอสุภนั้นมีข้ออธิบายว่า ให้พโยคาพจรใช้โยมวัดและสัมมเนรและผู้ใดผู้หนึ่งให้ประมวลซึ่งอาสุภอันที่ตกเลี่ยลายอยู่ในที่ต่างๆมาวางไว้ในที่อันเดียวกันมิฉะนั้นให้ประมวลมาด้วยตนเองวางไว้ในที่อันเดียวกันให้ห่างอันนี้ อันนี้เนี่ยคือศพที่หลายวันแล้วนะคะ ให้ห่างกันนิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่งแล้วพึงกำหนดจิตเจริญบริกรรมว่าวิจิตตกังปฏิกูลลัง จงเนืองเนืองอันว่าอุคหนิมิตในวิขิตกะกรรมฐานนี้มีสภาพเป็นว่างว่างเหมือนร่างอสุภนั้นและปฏิภาคนิมิตนี้ มีปรากฏ ร่างกายอันสมบูรณ์ไม่เห็นเป็นช่องอะติดกันหมดเลยนะคะ จะได้มีช่องว่างหาไม่ได้ ก็จบวิขิตกะอสุภ ในหัตตะ วิขิตกะ ในหัตตะวิขิตกะอสุภนั้น มีข้อวินิจฉัยอธิบายว่า ให้พระโยคาพจรประมวลมาเอง ก็ดีใช้ผู้อื่นให้ประมวลมาก็ดีคือเก็บมารวมนะคะ ซึ่งจากอสุภอันบุคคลผู้เป็นไพลี ปัจจามิตรสับฟันมีอาการ ดัง ดังเท้า ดังเท้ากากระทำให้ขาดเป็นท่อนท่อน ทิ้งไว้ ในที่ทั้งปวง อันเป็น เป็นต้นว่าป่าช้า ป่าชัดและป่าช้านั้น นำมาวางไว้ให้ห่างๆกัน ละนิ้วละนิ้ว แล้วพึงกำหนดจิตเจริญ บริกรรมว่า หัตตะวิจิตตกังปฏิกูลังจงเนืองเนืองตราบเท่าอุคหนิมิตและปฏิภาคนิมิตบังเกิดในสันดาน อันนี้ก็อย่างเดียวกันทั้งนั้นนะคะตอนที่จะได้ฌานหรือตอนที่บริกรรมแต่ว่าเปลี่ยนกรรมฐานว่า ชื่ออะไรก็บริกรรมไป ตามอสุภนั้น อันว่าอุคหนิมิตบังเกิดปรากฏนั้นก็ดุจจะว่า ดุจจะเป็นรอยปากแผลอันบุคคลประหาร และปฏิภาคนิมิตนั้นปรากฏเต็มบริบูรณ์จะได้เป็นช่องเป็นระหว่างอย่างอุคหนิมิตนั้นหาไม่ได้ นี่ก็จบอีก วิขิตกะ อสุภ หัตตะวิขิตกะอสุภ ในโลหิตะ ทีนี้โลหิตะ อสุภ ในโลหิตะ อสุภนั้นมีข้อวินิจฉัยอธิบายว่าให้พระโยคาพจรพิจารณาดูซึ่งซากอสุภ ซากอสุภอันบุคคลประหาร ใน อวัยวะมีมือและเท้าเป็นอาทิให้ขาดมีโลหิตไหลล้นออกมาและทิ้งไว้ในที่สนามรบเป็นต้นก็ดี และอสุภมีโลหิตอันไหลออกมาจากปากแผลฝีและต่อมเป็นต้น อันแตกออกก็ดี เมื่อเห็นอสุภนั้นแล้ว พึงกำหนดพิจารณาเอาเป็นอารมณ์และจำเริญบริกรรมว่าโลหิตกังปฏิกูลลังจงเนืองเนืองเป็นนิจอันว่าอุคหนิมิตในโลหิตะ โลหิตกะอสุภนี้เมื่อปรากฏในมโนทวารนั้นก็มีอาการไหว ดุจจะผ้าแดงอันต้องลม แล้วแลไหวไหวอยู่นั้นปฏิภาคนิมิตนั้นปรากฏเป็นอันดีจะได้ไหว ได้จริงหาไม่ได้ นี่ก็ ในปุรุวกะอสุภนั้น แต่ดีแล้วนึกถึงว่าไอ้ที่จะไปพิจารณาในสนามรบนี่เห็นเป็นลำบากเต็มทีมันรบกันอยู่ใครจะ ไปได้ไปไปพิจารณาได้แต่นี่ท่านบอกไว้ว่าเหมือน อสุภที่เหมือนอย่างที่ไอ้ที่ในสนามรบเขาฆ่ากันเขาฟันกันอะไรงั้นนะคะแขนขาดขาขาดคอขาดอะไรก็แล้วแต่ เหมือนในอย่างนั้น อย่างนั้นไม่ใช่ว่าไปพิจารณาในสนามรบนะคงไปไม่ได้นะ มีอธิบายว่าพระโยคาพจรนิปุรุวกะอสุภนะคะ ซึ่งซากอสุภอันบุคคลทิ้งไว้สิ้นสองวันสามวันแล้วมีหนองอันคลานคล่ำออกมาจากทวาร ทั้งเก้า อันหนึ่งโสด พิจารณา ในซาก เววระแห่งสัตว์มีสุนัขบ้านสุนัขจิ้งจอก และมนุษย์และโคกระบือช้างม้าและงูเหลือมเป็นต้น อันมีหมู่หนอนประมาณทั่วกายแห่งสัตว์นั้นๆคลานคล่ำอยู่ ประดุจจะกองแห่งข้าวสาร สีอันขาวนั้นก็ได้คือจะพิจารณาอย่างนี้ ไอ้ที่สัตว์แอ่ศพที่มีหนอนมากๆ ศพสัตว์หรือศพมนุษย์ก็แล้วแต่ ก็ที่มีหนอนมากมันก็เห็นสีขาวมากหนอนที่มันกองเป็นกลุ่มๆก็เห็นสีขาวมากนะคะก็ให้พิจารณาแต่สีขาวนั้น ก็ได้ เมื่อพระโยคาพจรเห็นอย่างนั้นแล้วพึงกำหนดจิตพิจารณาเอาเป็นอารมณ์แล้วจึงบริกรรมว่าปุรุวกังปฏิกูลลังจงเนืองเนืองเถิด ข้าพระโยคาพจรเจ้ามีอุปนิสัยสมควรอยู่แล้วแต่พิจารณาเห็นซากอสุภอันจะได้อุคหนิมิตและปฏิภาคนิมิตโดยง่ายมิพักลำบาก พูดถึงว่ามีนิสัยปัจจัยติชาติก่อนๆ ดุจพระจุล พระจุลปิณฑปาติกะดิสเถระ อันพิจารณาเห็นซากอสุภช้าง ในภายในเมือง อันชื่อว่ากาละทีทวาปี และได้สำเร็จอุคหนิมิตและปฏิภาคนิมิตนั้น อันว่าอุคหนิมิตในปุรุวกะกรรมฐานนี้เมื่อปรากฏในมโนทวารนั้นมีอาการอันหวั่นไหวเหมือนหมู่หนอน อันสัญจร คลานคล่ำอยู่นั้นและปฏิภาคนิมิตนั้นปรากฏ สงบดุจจะ เป็นอันดีดุจจะกองข้าวสาร ข้าวสาลีข้าวสารสาลีอันขาวนั้น จบปุรุวกะอสุภทีนี้ในอัตถิ อัตถิก็เห็นจะจบแล้ว ในอัตถิอสุภนั้นมีข้ออธิบายว่าพระโยคาพจรพิจารณาซากอสุภ อันมีร่างอัฐิทั้งสิ้น อันประกอบด้วย มังสะ และโลหิตะและผูกรัดอยู่ด้วยเส้นใหญ่น้อย ก็ได้ อันหนึ่งจะพิจารณาท่อนอัฐิ อันเดียวอันตกอยู่ในพื้นแผ่นดินก็ได้ เหตุดังนั้น พระโยคาพจร พึงเข้าไปสู่ที่เขา ในสู่ที่ที่เขาทิ้งอัฐิไว้ โดยในก่อนแล้ว พึงกำหนดอัฐิ กับทั้งนิมิตกับทั้งอารมณ์ ด้วยสามารถแห่งก้อนศิลาเป็นต้น อันอยู่โดยรอบคอบแล้วให้กำหนดโดยสภาพเป็นปกติว่าสิ่งนี้เป็นกระดูกแล้วพึงถือเอาอัฐิ กะนิมิต โดยอาการสิบเอ็ด คือโดยสีหนึ่ง โดยเพศหนึ่งนะฮะ สันฐานหนึ่ง ทิศหนึ่งตั้งอยู่ที่ไหนอยู่ทิศเหนือและทิศใต้อสุภนี้หรือว่าเรานี่ยืนอยู่ทิศเหนือและทิศใต้ของอสุภ แล้วก็สันฐานกระดูกลักษณะเป็นยังไงนะฮะ ทิศหนึ่งที่ตั้งหนึ่ง ที่กำหนดหนึ่งที่ต่ำหนึ่งที่สูงหนึ่งในระหว่างหนึ่งที่ต่อหนึ่ง รอบครอบแห่งอัฐิหนึ่ง สิริเป็นสิบเอ็ดดังนี้คือว่าเนี่ยกำหนดทิศกำหนดที่ตั้งกำหนดที่ต่ำที่สูงอะไรนี้นะคะกำหนดโดยเพศหรือโดยสันฐานเนี่ยอันนี้ท่านอธิบายไว้แล้ว ตั้งแต่ใน อุทุมาตกะอสุภ ตั้งแต่ต้นใช่อสุภแรกเดียวท่านอธิบายว่าคิดอย่างไรที่ตั้งอย่างไร กำหนด ที่กำหนดหนึ่งอย่างไรที่ยืนที่ไหนอะไรเงี้ยและที่ต่ำที่สูง อันนี้ได้อธิบายไว้แล้วค่ะ ในอสุภตอนแรกทีนี้ตอนนี้ท่านไม่อธิบายละแปลว่าพิจารณาอย่างเดียวกัน สิริเป็นสิบเอ็ดดังนี้อัฐินั้นมีสีอันขาว ท่านพระโยคาพจรพิจารณา มิได้ปรากฏ โดยปฏิกูล เหตุที่สีอันขาวนั้น เจือไปข้างโอทาตะกสิณ คือเจือไปในวรรณะกสิณนะฮะสีขาววรรณะกสิณมีสีแล้วก็มีสีขาวอยู่ด้วยเรียกว่าโอทาตะกสิณ เหตุดังนั้นถ้าพิจารณากระดูกเนี่ยไม่เห็นเป็นปฏิกูลก็ให้พิจารณาไปโดยสี โดยวรรณะกสิณนะ เหตุที่สีอันขาวนั้นเจือไปข้างโอทาตะกสิณเหตุดังนั้นพระโยคาพจรผู้จำเริญอัฐิกรรมฐานพึงพิจารณาให้เห็นเป็นปฏิกูลพึงเกลียด ว่าสิ่งนี้ ร่างอัฐิ เกลียดว่าเป็นของปฏิกูล เป็นร่างอัฐิให้จงได้ ซึ่งให้พิจารณา อัฐิกะนิมิตโดยเพศนั้น คือพิจารณามือและเท้าศีรษะ อกแขนและสะเอวขา และ แข้งแห่งร่างกระดูกนั้น คือจะรู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายเนี่ยก็ต้องพิจารณา กระดูกเหล่านี้นะ นี่เป็นหน้าอกหน้าอกนี่จะผู้หญิงหรือผู้ชายมือเท้าผู้หญิงหรือผู้ชาย ให้พิจารณาร่าง อัฐิกะนิมิตซึ่งโดยสันฐานนั้นให้พิจารณาท่อนอัฐิอันเล็กใหญ่ยาวสั้นสันฐานนะกลม และสี่เหลี่ยม ซึ่งให้พิจารณาโดยทิศในโอกาสนั้นมีอธิบายดังพรรณนาแล้วในอุทุมาตกะกรรมฐานนั้น ซึ่งให้กำหนดโดยบริเขตนั้น คือให้กำหนด ซึ่งที่สุดแห่งอัฐินั้นๆคือว่า มีท่อนกว้างเท่านั้นยาวเท่านั้นอะไรสุดสุดเขตนี่ก็เป็นเป็นช่องว่างไปนะ ซึ่งให้กำหนดโดยปริเฉทนั้นคือให้กำหนดซึ่งที่สุดแห่งอัฐินั้นๆเมื่อพระโยคาพจรกำหนดซึ่งที่สุดแห่งอัฐิดังนี้แล้วอันว่าเพศมีมือเป็นต้น อันได้ปรากฏในอัฐิ อัฐิกะอสุภนั้น ก็พึงให้พระโยคาพจรถือเอาซึ่งเพศมีมือเป็นต้นนั้น เป็นอารมณ์ และให้จำเริญบริกรรมให้สำเร็จอัปปนาให้จงได้ ซึ่งว่าให้กำหนดโดยที่ต่ำและที่สูงนั้นพึงให้กำหนด ซึ่งที่ต่ำที่สูงแห่งอัฐินั้นๆอธิบายว่าให้พระโยคาพจรพิจารณาประเทศที่ตั้งแห่งอสุภว่าอาตมะยืนอยู่ในที่ต่ำ อัฐิอยู่ในที่สูง อาตมะอยู่ในที่สูงอัฐิอยู่ในที่ต่ำนี่พิจารณาโดยที่ต่ำที่สูง ซึ่งให้พระโยคาพจรกำหนดโดยที่ต่อนั้นคือให้กำหนดซึ่งที่ต่อแห่งอัฐิ แต่บริกรรมแต่บรรดาที่ต่อกันนั้นซึ่งให้กำหนดโดยระหว่างนั้น คือให้กำหนดระหว่างแห่งอัฐินั้น ซึ่งให้กำหนดโดยรอบคอบ ในอัฐินั้น คือให้พระโยคาพจรยังปัญญาให้สัญจรไปในร่างอัฐิ ทั้งสิ้นนั้น แล้วพึงกำหนดโดยรอบคอบว่าอัฐิอันนี้อยู่ในที่นี้ที่นี้ เช่นมือเนี่ย กระดูกมือเนี่ยอยู่ต่อที่ไหนต่อในระหว่างกระดูกอันไหนนี่ข้อเท้านี่หน้าแข้งจะต่อกันที่ไหนอะไรนี่ค่ะพิจารณาที่ต่อนะคะ ซึ่งให้กำหนดโดยรอบคอบแห่งอัฐินั้นคือให้พระโยคาพจรยังปัญญาให้สัญจรไปในร่างอัฐิทั้งสิ้นนั้น แล้วพึงให้กำหนดโดยรอบคอบว่าอัฐิมีอยู่ในที่นี้ที่นี้เมื่อพระโยคาพจรพิจารณาดังนี้แล้วอุคหนิมิตปฏิภาคนิมิตยังมิได้บังเกิดก็พึงให้พระโยคาพจรตั้งจิตไว้ในกระดูกหน้าผาก พระโยคาพจรถือเอานิมิตโดยอาการสิบเจ็ด ในอัฐิ ตะอสุภนี้ฉันใด ก็พึงให้ถือเอานิมิตโดยอาการสิบเจ็ดนะฮะ โดยควรแก่ปุรุวะกะอสุภเป็นต้น อันในเบื้องอันเป็นเบื้องหน้า แต่อัฐิอสุภ เนี่ย แต่อัฐิอสุภนี้เหมือนดังนั้นเถิดเนี่ย คือว่าให้ถือเอา กระดูกหน้าผากแปลว่าอันอื่นมันไม่ชัด ให้ถือเอาอันนั้นคืออันไหนชัดถืออันไหนชัดก็ถือเอานะฮะ ในสิบเอ็ดเนี่ย ที่ต่ออะไรเนี่ยในสิบเอ็ดอย่างนี้ ก็เพิ่งถือเอาเนี่ย โดยแต่แต่ว่าจะชัดที่ไหนนะฮะ อันเป็นเบื้องหน้าแต่อัฐิอสุภนี้เหมือนดังนั้นเถิด พระโยคาพจรบำเพ็ญพระอัฐิกรรมฐานนี้จะพิจารณาร่างอัฐิสิ้นทั้งนั้นก็ได้ จะพิจารณาร่างอัฐิอันติดต่อกัน อยู่โดยน้อย ก็ได้ โดยน้อยหลุดจากกันโดยมากก็ได้ จะพิจารณาท่อนอัฐิอันเดียวก็ได้ ตามแต่จะเลือกพิจารณาเถิดเมื่อพระโยคาพจรถือเอานิมิตโดยอาการสิบเอ็ดในอัฐิอสุภนั้นอสุภใด อันใดอันหนึ่งดังนี้แล้วพึงกำหนดจิตจำเริญบริกรรมว่าอัตถิตังปฏิกูลัง เนืองเนือง กว่าจะสำเร็จอุคหนิมิตและปฏิภาคนิมิตอุคหนิมิตและปฏิภาคนิมิตในอัตถิ อสุภกรรมฐานนี้ เหมือน กันเป็นอันเดียว มิได้แปลกประหลาดกันซึ่ง ว่าอุคหนิมิตและปฏิภาคนิมิตเหมือนกันเป็นอันเดียวนั้น ควร แต่ในท่อนอัฐิอันเดียว พระโยคาพจรจะพิจารณาแต่ท่อนอัฐิอันเดียวนิมิตทั้งสองจึงไม่ได้ต่างกัน ที่บางทีก็เหมือนกันนะฮะอุคหนิมิต และปฏิภาคนิมิตเพราะว่าพิจารณากระดูกอันเดียวก็ไม่แปลกกัน ถ้าพิจารณา กระดูกหลายหลายอย่างที่ต่อกระดูกโน้นกระดูกนี้ก็มันก็อาจจะไม่เหมือนกันเพราะปฏิภาคนิมิตนั้นจะต้องเป็นแท่งเดียวเป็นอันเดียว อันนี้ถ้าพิจารณากระดูกแท่งเดียว เวลาเกิดปฏิภาคนิมิตอุคหนิมิตและปฏิภาคนิมิตก็เหมือนกันลักษณะ ท่านบอกเหมือนที่เหมือนกันนะคือว่าพิจารณากระดูกอันเดียวกันนะฮะ นิมิตทั้งสองจึงไม่ได้ต่างกันถ้าพระโยคาพจรพิจารณาร่างอัฐิทั้งสิ้นนิมิตทั้งสองก็ต้องปรากฏต่างกันอย่างนี้ นี่ท่านแม้ท่านบอกว่าละเอียดละออเหลือเกินนะคะ เหมือนกันเหมือนกันนะเพราะเหตุนั้น ถ้าต่างกันต่างกันก็เพราะเหตุนี้ ทุกอย่างเลย ไม่ใช่ว่าบอกไว้แล้วก็จะไม่ไม่มีเหตุมีผล เพราะฉะนั้นผู้ทำน่ะ สงสัยว่าเออจะเป็นได้หรือไม่ได้จะทำอย่างนั้นได้ไหมจะได้ไม่ได้ ทางดีที่สุดเราก็ต้องลองพิสูจน์เพราะท่านบอกไว้ทั้งเหตุทั้งผลไม่ใช่บอกเพียงว่าให้เราเชื่อเฉยๆไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ เนี่ยในพระไตรปิฎกน่ะมีพร้อมเจ้า นิมิต ถ้าพระโยคาพจรนะคะเนี่ย อัฐิ รวมทั้งสิ้นก็ ปรากฏต่างกัน จะเป็นอุคหนิมิตก็จะเป็นช่องว่างระหว่างอุคหนิมิต แต่ถ้าหากว่าพอถึงปฏิภาคนิมิตแล้วก็ไม่เป็น ไม่เป็นไม่มีระหว่าง คือว่า ก็อสุภนั้นก็บริบูรณ์เป็นรวมกัน เป็นเป็นแท่งเป็นรูปร่างเดียวกันนะฮะ เหมือนกับพระโยคาพจรพิจารณาอัฐิกรรมฐานทั้งหลายนั้น อุคหนิมิต ปรากฏ พึงเกลียดพึงกลัวเพราะเป็นกระดูกแท้ และโยกโครงหวั่นไหว ปฏิภาคนิมิตนั้นบังเกิดแล้วไม่โยกโครงไม่หวั่นไหว และเกลี้ยงเกลางดงาม จึงให้พระโยคาพจรมีความชื่นชมโสมนัสเหตุนิมิตนั้นเป็นที่จะนำมาซึ่งอุปจาระและอัปปนาแก่พระโยคาพจรใช่ไหมเช่นพิจารณาอสุภเนี่ยและทำไมถึงได้มีปีติ อย่างนี้ใช่ไหมทำไมมีปีติได้ ท่านก็พิจารณาท่านก็บอกเหตุผลไว้ว่า ถ้าบางทีเนี่ยพิจารณาแล้วปิดตาเห็นเป็นร่างกระดูกแต่ไอ้ร่างกระดูกเนี่ยโยกไปโคลงมาเดินได้หรืออะไรน่ากลัว เหมือนกันกับทำบางคนถ้าไม่มีสติเพียงพอหรือไม่เข้าใจพอแล้วกลัว กลัวแล้วอาจจะเสียสติก็ได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าเมื่อเข้าถึงปฏิภาคนิมิตแล้วไม่ไม่เป็นอย่างนั้นไม่ได้ทำให้น่ากลัวเลยกระดูกนั้นไม่ได้มีหวั่นไหวทรงตัวอยู่แล้วก็สวยงามงดงามเป็นเงาเหมือนที่เขาเอาไอ้ งาช้างหรืออะไรมาขัดน่ะ ขัดแล้วเป็นเงาสวยงามมากทีนี้ก็ทำให้จิตใจนั้นน่ะ เกิดปีติ อ่า ก็มีปีติแล้วก็มีสุขได้ใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจนะ ทำไมพิจารณาอสุภเป็นของปฏิกูลปฏิกูล ทำไมถึงจะ มีปีติมีสุขได้ เพราะงั้นท่านถึงบอกว่าองค์ฌานเนี่ยทั้งห้าน่ะ จะต้องสมบูรณ์ในปฏิภาคนิมิต เมื่อเข้าถึงอุคหนิมิตแล้วอาจจะทำให้น่ากลัวได้เพราะมันเห็นเหมือนกันกับอสุภแต่ส่วนพระปฏิภาคนิมิตแล้วไม่ใช่อย่างนั้นอย่างสีเขียวสีอะไรนี่ก็เห็นเป็นสีเหมือนกันหมดแล้วสวยงามใส สีนั่นน่ะใสเหมือนกับแก้วมณีอะไรอย่างนั้น นี่เราเห็นอย่างนั้นเข้ามันก็ไม่น่ากลัว และมันก็เกิดใจนี่ก็มีปีตินี่ให้รู้ไว้พิจารณาอสุภที่มีปีติได้เนี่ย เพราะอาศัยนิมิตที่เป็นปฏิภาคนิมิตนะฮะทีนี้เมื่อปฏิภาคนิมิตมีปิติได้เวลาเข้าถึงปฐมฌานก็ ฌานที่ประกอบด้วยปิติในนั้นก็ก็ต้องมีปิติด้วย จึงให้พระโยคาพจรมีความชื่นชมโสมนัส เหตุนี้เหตุนิมิตนั้น เป็นที่จะนำมาซึ่งอุปจาระและอัปปนาแก่พระโยคาพจร แหนนี่บอกไว้เสร็จหมดเลยนะแต่ว่าถ้าเราอ่านแล้ว ไม่รู้มันก็ไม่รู้เรื่อง หรืออ่านแล้วก็ถึงรู้ก็ต้อง พิจารณารู้ว่าอ๋อ เหตุนั้นมาจากอย่างนั้นเพราะเหตุนี้จึงเกิดอันนี้ได้ ที่จริงดูแล้วมันก็ตรงกันข้ามเราฟังดูแล้ว ทำไมนะ พิจารณาของปฏิกูลแล้วเกิดปีติ อย่างเนี้ยไม่ ทำไมเกิดได้ ท่านก็บอกว่าที่เกิดก็เพราะเหตุนั้นที่เกิดได้ แต่ส่วนกสิณน่ะไม่ไม่ไม่ลำบากหรอกในการที่จะเกิดปีติแต่อสุภเนี่ยทำให้เกิดปีติลำบากนะคะ แต่ที่เกิดปีติได้ก็อาศัยปฏิภาคนิมิต มัน ไม่ทำให้น่าเกลียดทำให้สวยงาม นี่ ในอสุภกรรมฐานทั้งสิบนี้ <coughs> ท่านจัดไว้เป็นที่สบายของบุคคลที่เป็นราคะจริต อันประพฤติมักมากด้วยความกำหนัดยินดีโดยธรรมดา เมื่อจะแยกออกเป็นส่วนๆแล้วอสุภส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นที่สบายของบุคคลราคะจริตส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งตามที่ท่านได้แสดงไว้ เนี่ยจริงอะราคะจริตเนี่ยแต่ว่าในราคะจริตนั่นน่ะมันไม่เหมือนกันหรอก บางคนก็ สมมติว่างี้บางคนก็ชอบคนผอมไม่ชอบคนอ้วนนะ เนี่ยบางคนก็ชอบคนอ้วนนี่ นี่นี่นี่เขาชอบอย่างนั้น บางคนก็ชอบคนขาว สีคนดำไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยเยอะเนี่ย บางคนก็ชอบคนรูปร่างท้วมอะไรยี่สูงใหญ่ไม่ชอบอะไรไม่รู้แล้วแต่ ก็ชอบหน้าอย่างนั้นชอบตาอย่างนี้อะไรเงี้ยนะเอออย่างนี้ชอบปากชอบฟันอะไรแล้วแต่จะสวยน่ะไอราคะจริตนะมันก็มีหลายอย่างเพราะงั้นที่จริงการพิจารณาอสุภเนี่ย ท่านจึงให้พิจารณาทุกๆในอสุภทั้งสิบอย่างเนี่ยเพื่อแก้ราคะจริตถ้าคนชอบอย่างนั้นควรจะพิจารณาอสุภอย่างนั้นควรจะชอบคนชอบอย่างนั้นควรจะพิจารณาอสุภอย่างนั้น เรื่องของท่านมีไม่ใช่ว่าเหมือนกันหมดนะ นี่ก็ ก็แต่ว่าแต่ว่าในที่นี้บอกว่าเป็นที่สบาย ของบุคคลที่เป็นราคะจริต เราฟังดูแล้วไอ้คนราคะจริตนั้นมันชอบสวยงามใช่ไหม แต่มันจะมาเป็นที่สบายของคนราคะจริตคนที่ชอบสวยงามได้อย่างไร เดี๋ยวนี้ขอให้เราเข้าใจคำว่าที่สบายในที่นี้นะหมายถึงว่า คนราคะจริต เกิดธรรมะ นะคะ ที่จะเกิดธรรมะแก่คนที่ราคะจริตได้สะดวกสบายน่ะ อย่างนี้ไม่ใช่ อย่าต้องพิจารณา อสุภ นี่ไม่ใช่ว่าเป็นที่สบายของธรรมะนะไม่ใช่เป็นที่สบายของราคะจริต อย่างนั้นเป็นที่สบายในการที่จะให้เกิดธรรมะน่ะ เกิดนิมิตหรือเกิดอะไร อุคหะนิมิตปฏิภาคนิมิตหรือฌานอะไรก็แล้วแต่หรือแม้แต่ จนกระทั่งถึงวิปัสสนาใช่ไหมคะนี่สะดวกสบาย สบายในที่ท่านใช้คำว่าเป็นที่สบายเออที่สบายที่สบายของราคะจริตมันต้องสวยงามสิใช่ไหมล่ะแต่อันนี้ที่สบายของธรรมะ เพราะงั้นคำว่าสปายะนี่ สปายะนี่ผู้ปฏิบัติจะต้องมีสปายะ สปายะน่ะ สปายะของธรรมะนะ สถานที่หรือบุคคลหรืออาหารหรือธรรมะอะไรก็แล้วแต่ ต้องเป็นสปายะสะดวกแต่การที่จะเกิดธรรมะ แต่ของเราโดยมากเนี่ยต้องเอาสปายะของกิเลส สปายะที่เราหาเนี่ยมันเป็นสปายะของกิเลสนะเป็นไงอาหาร ดีไหมโอ้ไม่ไหวโอ้กินไม่ไหวเลยอาหาร ลำบากมากกินไม่เข้าไปไม่ไหวใช่ไหม ที่อยู่ก็อู้เต็มทีร้อนอบอ้าวไม่สะดวกเลยไม่สบายลุงลัง